กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมบอกช่องบุษบาบอง <laughs> ช่องบุษบา วันนี้เราจะมาทำการรีวิวมังงะ อี พี สอง mf Ghost เล่มสองอืมนะเล่มนี้ผมยังอ่านไม่จบเลย ก็จะเป็นเล่มต่อจากตอนที่แล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เปิดแบบ original ญี่ปุ่นแต่แค่ตัวหนังสือภาษาไทยเท่านั้น อืม ข้างหลังนี่เขียนว่า ญี่ปุ่นจากการสมัยมีการแข่งรถยนต์ของการแข่งที่นิยมทั่วโลกคือ เอ็ม เอฟ จี อ๋อ นี่อันเดิมนี่ ซิ่งตำนานเล่มสองอืมอ่ะลืมไปจะให้ดูสารบัญซะหน่อยเอาไงดีวะเนี่ยฮึบอือฮึท็อปเกียร์ก็เล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่ทุกคนคงจะเห็นใช่ไหมว่ามันเขียนเจ็ดสิบบาทใช่ไหมแต่ผมไปซื้อมาราคาแค่หกสิบสามบาทแต่ขาดทุนนี่เล่มนี้ก็เป็นเล่มต่อเฉยๆมารีวิวจากชุยจิชิเงโนะคนเดิมไม่มีเปลี่ยนอืมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยสวัสดีครับ